ยิ่งลักษณ์ถามบิ๊กตู่จำได้ไหม หก ปีก่อนถามอะไร หวังรีบตัดสินใจเพื่อประเทศ ยิ่งลักษณ์ย้อนอดีตประกาศยุบสภา เปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ ถามพลเอกประยุทธ์จำได้ไหม หก ปีที่แล้วเคยถามอะไร หวังว่าจะตัดสินใจโดยเร็ว เพื่อบ้านเมืองสงบและเดินหน้าต่อ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ไม่ทราบว่าทุกท่านยังจำได้ไหม เมื่อ หก ปีที่แล้ว ประชาชนกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้ดิฉันลาออก ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผบทบ.ในขณะนั้น ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังถามว่าจะสามารถประคองรัฐบาลต่อไปได้ไหม ซึ่งในที่สุดดิฉันก็ตัดสินใจที่จะประกาศยุบสภา เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ และประชาชนก็จะได้ตัดสินอนาคตของประเทศด้วยตัวเอง ตามระบอบประชาธิปไตย วันนี้เหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นกับคุณประยุทธ์ ข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา และพี่น้องประชาชนที่ต้องการอยากเห็นประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยให้คุณประยุทธ์ลาออก และแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งดิฉันได้ติดตามดูสถานการณ์ของประเทศไทยด้วยความเป็นห่วง ทำให้ดิฉันนึกถึงตอนที่ท่านเคยถามดิฉันเมื่อ หก ปีที่แล้วว่าดิฉันไหวไหม และหวังว่าวันนี้ท่านจำได้แล้วเลือกที่จะเลือกตัดสินใจโดยเร็ว เพื่อบ้านเมืองจะได้สงบและเดินต่อไปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ